สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Diablo สี่ Season เก้า build พิเศษนะครับ ส่งท้ายในส่วนของ Season เก้า อีกสักคลิปหนึ่งเนื่องจากผมรู้สึกว่าลองเล่นแล้วมันสนุกนะครับ อยากให้ทุกคนได้เอามาลองเล่นกันนะ ซึ่ง build นี้ก็คือ Sorcerer Meteor แล้วทุกคนจะได้รู้นะครับว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์ได้ยังไง ผมจะตั้งชื่อนี้นะเหตุผลที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์นะเป็น build ที่อยู่ใน rank A นะครับ ไม่ได้เก่งมากแล้วก็ไม่ได้อ่อนมาก ผมเพิ่งผ่านตัวพิษ เก้าสิบ ไปเมื่อกี้ และคิดว่าถ้าตีของดีๆ มีสิทธิ์เข้าพิษร้อยได้สบายอยู่นะครับ อาจจะไม่สบายมากแต่ของต้องแน่นจัดๆนะครับ ถ้าจะผ่านพิษร้อยนะ ด้วยความที่มันสะใจดีนะครับผม ก็มาจุดแรกนะครับผมเหตุผลที่ผมลองเล่น build นี้เพราะอะไรผมดันไป drop ไอตัว Starfall Coronet ที่มันติดดาว สี่ ดาวนะครับ แถมได้ตัว cooldown เกือบต่ำสุดเลยนะครับ ผมก็เลยอ่ะพอ drop ปุ๊บกูจัดเลยครับผม โอเค มาเริ่มกันที่ชุด Aspect นะครับ เกมแล้วก็ rune นะหัวนะครับเป็น Starfall Coronet นะครับ Starfall Coronet เนี่ยมันจะเพิ่มทุกอย่างเกี่ยวกับ Meteor นะ ไม่ว่าจะเป็น Meteor Size นะครับ Cooldown Reduction แล้วก็ Skill Meteor นะครับ การที่เราได้ rank Meteor เยอะๆเนี่ยมันทำให้ Meteor แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ขนาด Meteor ใหญ่ขึ้นตั้ง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ก็คือ skill เนี้ยครับหัวเนี้ยครับมันจะทำให้ถ้า Meteor นะกินตัว mana นะครับแล้วก็ cooldown ลดลง สองจุดห้า วินาทีนะครับ สาม ครั้ง ตาม สาม ครั้งที่เราเรียก Meteor ก็คือเรียกมา สาม ครั้งมันจะลดลง สองจุดห้า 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 มันเลยทำให้ cooldown ของ Meteor เนี่ยแทบจะไม่มีนะครับ แล้วก็ตัว Meteor นะครับจะ drop เพิ่มหลายๆลูกนะครับ สามสี่ ลูกมั้งใช่ไหม drop สาม แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหาติดดาว skill Meteor และตีบวกให้ลง skill Meteor ให้หมดเลยนะครับ ใส่ gem เพิ่ม Intelligence นะฮะ โอเค อีกอันนึง เสื้อ Shawl of Four Dead นะครับ ก็เสื้อสามัญประจำบ้านนะ ไปหาในส่วนของ All Stat นะครับ แล้วก็ตีบวกให้ลง All Stat ให้หมด ใส่ gem Intelligence เหมือนเดิม ส่วนอันนี้นะครับ เป็นแขนธรรมดานะครับ มีจริงๆ เขาต้องการให้มี Attack Speed นะครับ Critical Strike Change แล้วก็ Core Skill แต่ว่าผมได้ Core Skill แต่ผมไม่มี Crit Chance นะ ผมก็เลยเลือกเอา Intelligence ออกแล้วเปลี่ยนเป็น Attack Speed แทน Temple นะครับ ให้ลง Teleport Nova Sight แล้วก็ Pyromancy Attack Speed เพราะเราต้องการเรียกตัวท่า Meteor เป็น Pyromancy นะ เพิ่ม Attack Speed ของ Pyromancy เยอะๆนะครับ แล้วก็ Teleport Nova Sight ก็คือเวลาเรา Teleport นะครับ มันจะเกิดตัว Frost Nova นะครับ แช่แข็งศัตรูนั่นเอง ให้ใช้ Aspect Fat Fair นะครับ ก็คือมันจะเพิ่ม Critical Strike Damage ของท่า Pyromancy Skill นะครับ หลายเปอร์เซ็นต์เลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะ เพื่อ Meteor มี crit damage เยอะๆนะครับ กางเกงนะครับ Tribal Will นะ หาตัว Maximum Life หรือ All Stat นะครับ ก็ตีบวกให้ไปลง All Stat เลยก็ได้ ก็เวลาเราอยู่ใน Unstoppable นะครับ เราก็จะทำ damage แล้วก็กิน mana น้อยลงนะครับ มี damage มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใส่ rune นะครับ Your คักก็คือทุกครั้งที่เราใช้ skill ที่เป็น cooldown นะครับ damage ของเราจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวินาที โอ้โห skill cooldown ฉ่ำเลยครับ รองเท้านะครับ ก็เป็นรองเท้าธรรมดานะ เลือกให้เป็น Attack Reduce Evade Cooldown นะครับ เพราะว่าเราเราโจมตีเนี่ย ตัว Evade ของเราก็จะ Cooldown เพื่อที่จะทำการ Teleport ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี Intelligence นะครับ Armor นะครับ แล้วก็ Meteor หรือ Mystery Skill อย่างอันนี้ผมได้ Mystery Skill แต่ผมขี้เกียจไอ้นี่แล้วนะ ขี้เกียจไปรีแล้ว แต่ถ้าได้ Meteor นะครับ แล้วก็ตีบวกให้ลง Meteor ให้หมดเลยนะ ก็ Temple นะครับ ให้ลง Movement Speed นะครับ แล้วก็ Barrier Generation หรือว่า Frost Nova Sight ก็ได้ ให้ใช้ Aspect นะครับ Orange Herald Orange Herald นะครับ มันจะ Reduce Cooldown ของ Ultimate Skill นะครับ เวลาเราใช้ skill นะ skill อื่นนะ มันจะ reduce cooldown ของตัว Ultimate Skill เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ท่า Inferno Inferno ควบคู่ไปกับ Meteor นะครับ เพราะอะไร เพราะสร้อยนี่เอง สร้อยนะครับมี Intelligence นะครับ Permafrost นะ แล้วก็อีก skill หนึ่งสักครู่นะครับ อีก skill หนึ่งจะเป็น Devouring Blast นะครับ แต่ว่าผมหาไม่ได้นะ ผมก็เลยเอา Crit Chance เพิ่มขึ้นมาแทนที่แขนนะ แล้วก็ Temple ให้ลง Pyromancy Attack Speed นะครับ แล้วก็ Inferno Cooldown Reduction นะลด cooldown ของ Inferno นะครับเยอะๆนะ ต้องจะเป็นต้องใช้ แล้วก็ใช้ Aspect Armageddon Aspect Armageddon เนี่ยครับ มันจะทำให้ท่า Meteor จะแรงขึ้นเมื่อเราใช้ท่า Inferno นะ มี damage flare damage มากขึ้นนะครับ แล้วก็ Meteor เนี่ยจะทำให้ศัตรูติด Immobilize ด้วยนะศัตรูมันจะนั่งยืนงงๆใส่เราเนี่ยนะครับ แต่ damage flare damage จะสูงมากนะครับ เมื่อเรามี Inferno และ Meteor ลงมีงูหมุนนะ โอเค ใส่ตัว gem ที่เพิ่ม หก Primary Core Stat แล้วก็ หก Maximum Life นะครับ แหวนต่อไปแหวนธรรมดานะครับ มี Attack Speed นะครับ Crit Chance แล้วก็ Intelligence Temple ให้ลง Pyromancy Attack Speed นะครับ แล้วก็ Inferno Cooldown Reduction ตีบวกให้ลง Crit Chance หรือ Attack Speed ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ Aspect Storm Swell Storm Swell เนี่ยครับ เวลาเราใช้ท่า Ice Armor นะศัตรูที่มีสิทธิ์ที่ศัตรูนะครับ จะติด Frozen ทำ damage มากขึ้นเมื่อศัตรูติด Frozen ด้วยนะครับ นี่นะ Ice Blade นะครับ แล้วก็ใช้ตัว gem ที่เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ more elemental damage นะครับ อันสุดท้ายเป็นโทราชานะครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลยโทราชานะ ใช้ทุกบิวนะครับ มันจะไปเพิ่มตัว Pyromancy แล้วก็เพิ่ม damage นะครับ skill ธาตุของเรานะ ก็ตีบวกให้ลง cooldown reduction นะครับ เราต้องการ cooldown ของ Meteor กับ Inferno เยอะๆ ครับ โอเค ชุดประมาณนี้นะครับ Armor จะหายไปนะครับ หาให้ได้ประมาณ ห้าหกร้อย เนี่ยแหละ แล้วค่อยไปใช้ตัวนี้นะครับ สองอันนี้ อ่า Armor จะให้ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ Resistance เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ Attack Speed ควรจะได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ Crit Chance Crit Chance นี่ก็ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Crit Damage เดี๋ยวมันจะเพิ่มของมันเองนะ เมื่อเราใช้ท่านะครับ ผมลืมอะไรวะเนี่ย ใช่ ผมลืม ผมลืมคาถา <laughs> คาถานะครับ มี Intelligence Maximum Life แล้วก็ Vulnerable Damage นะครับ เลือกคาถานะครับ เพราะมันจะมี Damage Over Time ตีบวกเอ่อ Temple ให้ลง Pyromancy Attack Speed แล้วก็ Meteor Double Damage นะครับ ตีบวกให้ลง Meteor Double Damage นะครับ ให้เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จะได้แรงๆ นะครับ ใช้ Aspect Shattered Star นะครับ Shattered Star นะครับ Meteor นะ มันจะทำ damage ไฟมากขึ้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูที่ติด Burning มากขึ้นด้วยนะครับ หลักๆก็เพิ่มนั่นแหละ Meteor นะครับ ใส่ rune นะครับ Ignisaur นะครับ ก็คือเวลาเราใช้ตัว non basic skill นะครับ มันจะทำให้ศัตรู มันจะทำให้เกิด skill Frost Nova นะครับ ทำให้ศัตรูเนี่ยติด Freeze แล้วก็ Vulnerable นะครับ หลักๆเลยเลยจะใช้คู่กับท่า Teleport นี่แหละ มันไม่ใช่ non มันไม่ใช่ basic skill ไง เวลาเรา Teleport ใส่ศัตรูเนี่ย ก็มีโอกาสสูงนะครับ ที่จะติด Frost Nova นะ เพื่อจะทำ damage มากขึ้น โอเค ครบแล้ว ต่อไปนะครับ เป็น Heraldic Spellcraft ใช้ไฟนะครับ Smoldering Ember นะ แล้วก็ Tranquil Stone นะ Fracture Core แล้วก็ Body Charm นะครับ แล้วก็ให้ใส่ Cosmic Anomaly นะครับ ไว้ที่ตัว Inferno ก็คือไอตัว Cosmic Anomaly นะครับ มันจะสร้างตัวแท่นหินขึ้นมา ศัตรูจะไปโจมตีนะครับ เมื่อศัตรูไปกระจุกอยู่ที่ Cosmic Anomaly Inferno ก็จะหมุนรอบศัตรู Meteor ก็จะหล่นใส่ศัตรูนั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกนะครับ skill นะ skill ที่เราใช้นะครับ ให้เลือก Enhancement นะ เป็น Ice Blade นะครับ แล้วก็ Teleport นะ มี Ice Armor นะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม Mana Generation ให้เรา แล้วก็สร้าง Barrier ให้เรานะครับ เพื่อที่จะทำให้เราไม่ตายนะ มี Ice Blade นะครับ Ice Blade เนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับ Vulnerable Damage นะครับ ทำให้ศัตรูเนี่ยติด Vulnerable เยอะๆ แล้วก็เพิ่ม cooldown ของ skill ของเราจาก Ice Blade ด้วย Flame Shield อันนี้เอาไว้ตัวเร่ง damage นะครับ เวลาเรากด Flame Shield เนี่ย มันจะ burn ศัตรูรอบๆนะครับ ทำให้ศัตรูติด Burning เนี่ย มันทำให้ตัว Aspect Shattered Star มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ พระเอกของเราเป็น Meteor นะครับ เรียกอุกกาบาต ทำ damage ธรรมดาแล้วก็ damage Burning ศัตรูด้วย มหาศาลเลยนะครับ Inferno นะครับ เอาไว้ใช้ควบคู่นะจาก Armageddon นะ แล้วก็ตัว Teleport นะครับ เอาไว้วาร์ปชวับชวบหรือถ้าใครไม่ใช้ Teleport ให้ใช้เป็น Familiar ก็ได้นะครับ ต้องไปเปลี่ยนนะ ก็เอาไว้เร่ง damage ของธาตุไฟอีกทีหนึ่งนะครับ ความแรงมันมาจาก Isu Ferocity เนี่ยนะครับ ตัว Flare Damage นะครับ จะมี Critical Damage มากขึ้นนะครับ ที่เหลือก็นะ เลียนแบบไปเลยนะครับ ผมเอามาจาก Mobalytics นะครับ ตัวนี้นะ เลียนแบบจาก Mobalytics หรือไปดูของ Rob ก็ได้นะครับ ดี สี่ Build ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ โอเค Paragon นะ Paragon ห้า บอร์ดนะครับ บอร์ดแรกจะใช้ตัว Tactician นะครับ Tactician เนี่ยจะเพิ่ม Non Physical Damage สูงมากนะครับ เราใช้ skill ไฟ แล้วก็จะเพิ่มตัวโบนัส Rare Node นะโบนัส Rare Node นี่ก็ Damage to Elite นะครับ แล้วก็ตัว Non Physical Damage นะ บอร์ดที่สองเป็น Destruction นะครับ เพิ่มตัว Crit Damage นะครับ Legendary Node นะครับ Searing Heat นะ Pyromancy Skill เนี่ยจะมี Crit Chance สูงขึ้นนะครับ แล้วก็มี skill มี damage มากขึ้นนะครับ Pyromancy Skill ของเราที่หลักๆก็คือ Inferno นะ แล้วก็ Meteor นะครับ บอร์ดที่สามก็จะเป็น Pyromaniac Pyromaniac จะเพิ่มตัว Non Physical Damage เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้โบนัส Rare Node สูงด้วยนะครับ มี Vulnerable Damage นะ มี Non Physical Damage Legendary Node Fundamental Release นะครับ ก็เวลาที่ทำให้ศัตรูติด Vulnerable นะครับ และทำให้ศัตรูติด Burning ไฟไหม้นะ ก็จะมี damage มากขึ้นนะครับ แล้วก็ Ultimate Skill ของเราเนี่ย ก็จะทำให้ท่าอื่นๆมี damage มากขึ้น แล้วก็เพิ่มตัว Non Physical Damage ด้วยนะครับ ของดี บอกเลย อันที่สี่นะครับ จะเป็น Flame Feeder นะ Flame Feeder เนี่ยเราเร่ง damage Burning Enemy ล้วนๆนะ ศัตรูมันติดไฟไหม้อยู่แล้วครับ ยิ่งเร่ง damage ของมันอีกนะช่ำแล้วก็ Chrysalis Conduit นะครับ ก็ Cracking Energy นะ จะเพิ่ม damage เวลาเราทำ Cracking Energy ครบนะครับ เพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ บอร์ดสุดท้ายเป็น Elementalist นะครับ จะไปเพิ่ม Non Physical Damage แล้วก็ Vulnerable Damage ก็คือมันจะไปเพิ่มตัว Rare Node นะครับ หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ นี่นี่ แล้วก็ Frigid Fate นะครับ จะเพิ่มโบนัส Damage แก่ศัตรูที่ติด Vulnerable นะครับ แล้วก็เพิ่มโบนัส Damage ให้ศัตรูที่ติดโคด้วยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค พารากอนประมาณนี้นะครับ ใครที่เล่น Hydra อยู่เนี่ย แทบไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนแค่ Flame Feeder นะครับ มันใช้พารากอนเดียวกัน ชุดเดียวกันเลย Mercenary นะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ผมใช้ซูโดนะ เพราะมันจะเพิ่มเกี่ยวกับธาตุไฟเยอะนะครับ แล้วก็ราเฮียนะ ใช้ Meteor ครับ โอเค วิธีการเล่นนะ เดี๋ยวผมไปที่ ความเมามัน มันก็ตีบอสได้นะครับ แต่ว่า ไปตีบอสก็ได้ สนามอารมณ์นะครับ วีแล้ว ตีตายไม่รู้กี่สิบรอบแล้ว ไม่รู้จะรอดไหมนะครับ วิธีการเล่นนะครับ กดแม่งให้หมดเลยนะ Ice Blade Ice Armor Flame Shield นะครับ Meteor นะ ย้ำๆนะครับ Inferno นะครับ แล้วก็ใช้ Teleport นะ Inferno ใส่ Elite หรือม็อบศัตรูนะครับ ดู บอกเลยช่ำ โอ้โห สบาย โอเค กดมาเลยนะครับ ไม่มี snapshot นะ กดรัวๆ ก็ทำให้ Inferno กับ Meteor อยู่ในที่เดียวกันนะครับ แล้วก็ให้ตัวเนี้ยล่อศัตรูนะ โอเค ก็ผมไม่บอกแล้วกันว่าเป็นอันสุดท้ายนะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเจอบิวแปลกๆ เดี๋ยวมาทำเพิ่มให้ใหม่แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ